เอาละครับทุกคนสวัสดีกันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้ครับก็จะเป็นการรวมโมเมนต์เนี่ยทั้งหมดของปี 2025 ไว้ในคลิปนี้นะครับที่ผมชื่นชอบนะแต่ว่าไม่ได้มีทั้งหมดนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบบางช็อตเนี่ยสามารถไปหาดูคลิปเต็มได้นะครับหรือว่าอาจจะมีคลิปอื่นๆที่สนุกมากกว่านี้ในปีที่แล้วนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีนี้นะครับปี 2026 ครับขอให้ทุกคนมีความสุขร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็ ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีโมเมนต์ไหนที่ผมได้คัดมาบางส่วนกันบ้างนะครับ
ก่อนครับ คุณคิดว่าชายคนนี้เนี่ยเขาเป็นมะเร็งหรือเปล่าครับทำไมเขาหัวโล้นแบบนี้ครับ
เพราะเราต้องการ Fortune 3นะเลยนี่ครับ คนกับหมาก็เลยตบตีกันนะครับ มนุษย์ปัญญาอ่อนแล้วก็หมาสมองเล็กนะครับ ตบตีกันนั่นเองนะ นะครับ เดินวนหาแม่มึงบ่ ใช่ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้
ฮีโร่บายจะกลับไปดีๆ หรือกลับไปด้วยน้ำตาครับฮีโร่บาย
ฮีโร่บายกลับแล้ว
โอ้เยอะผมก็วันนี้อยู่ในรายการ Owenvxz กับเจ้าไข่จอมซนนะครับ เล่นกับกรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเป็น โทษขอมาครับ เฮ้ยอุ้ย เกือบแล้วอุ้ยเจอเจ้าไข่จอมซน ไอ้สัส ตุ้งตุ้งตุ้ง ก่อน
ใช้ไม่คิปเปอร์ข้างล่างด้วยไป ขึ้นขึ้น อะไรอ๋อ ทำไมอ่ะ ไม่รู้ชุบไปให้ด้วยไหม
คือมันเป็นท่าเกาะเหมือนกันแต่ถ้าหันไปทางอื่นอ่ะแอนิเมชันมันจะเป็นเกาะฝั่งนู้นเนี่ยแล้วดูดิ
อยากเป็นไป
มาไม่เลยเดี๋ยวแม่อ้ายบอ เฮีย
เอาโยกดิรออะไรอ่ะ
จังหวัดจะมัวจะคุยอะไรเข้ามาดิเฮ้ยไอ้ไก่
ไอ้กูจะยุ่งเลยหนีหนีหนีไอ้เชฟหนี
กูเสียงไอ้เชฟมันกระตุกตามเลยอ่ะ มึงทำอะไรคอมกู ดิซ่า สวยก่อนไอ้ก่อน เอ้า กูบอกมาเจอไล่ก่อนกูเลยง้างธนู เวลาหมด เวลาหมด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอหมดเวลาก็ได้
ใช่ ไอ้เหี้ยรอบนี้คนดูขออนุญาตเปิดบทขออนุญาตแบบเข้าโหมดตึงๆเลยไง ตายซะมึงอ่ะ แม่งถือดาวมาจะปาใส่กูเหี้ย
เอาโดนเฉย โดน
ไม่อย่าเข้ามาถอยออกไป ไอ้ก้อนหนี โอ้ผมก็เล่นนะครับผมน่าจะไม่ไหว อุ้ยนั่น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  โอ้ฝั่งนี้ก็มี กูโดนลุ่ม กูโดนมันลุมเซ็ตย่อลายทางมากเลย สวย เล่นดีมากเลยมะพร้าว ไม่นะก้อน กูรูทของไอ้ก้อนหนีเร็วหนีเร็ว หนีเร็ว Why you running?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 
แตกแล้วแตกแล้ว
ไอวอกูหมดไอวอกูหมด
เฮ้ยอย่า
ว้าว
จะทิ้งความหวังไว้นี่เลย
อาบาตกรรมอาบาตกรรม
น้ำมันไม่มีนะ
ยาสูบกูมี20 อันน่ะ เหี้ย เฮ้ยตัวเดิมเลยตัวเดิมเลยตัวเดิมเลยตัวเดียวกับที่ยัดยาเลยไอ้รุ่นเล็กกับรุ่นเล็ก
มันมาเยอะแล้วมันมาไม่จอมมันเนี่ย
มันไม่จำ
มันเยอะมันเยอะ
มันไม่จำเอาเลยจ่ามะพร้าวมันแอบเอาของมาอีกปะเนี่ยตื่นเต้นมากเลยครับโอ้ยแม่งอยู่กับมะพร้าวครับตอนนี้ต้องพึ่งดวงหลวงพ่อพร้าวนะครับหลวงพ่อคุยกับโยมทั้งหลายหน่อยครับหลวงพ่อ
มึงไม่เกย์
คลังยักษ์เลย50 โลมันมานี่มันจะเวอร์ไปนะครับ ไอ้ มาอีกลุงไหม มาอีกลุงอีกลุงนึง ถ้ามาอีกลุงนึงผมจะไปต่อ ไอ้โมดา จัดลือดูจะเป็นยังไงนะครับไม่รู้จะเจอลิมันทานหรือเปล่าหรือจะเจอเกาะลับหรือเจอคิซึเนะหรือเจออะไรเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เห็นแล้วบักโลด normal นะ มาแล้วยังไงต่อ ว้า
เห็นยังอ่ะแต่ละคนเนี่ย
ไอ้
นะครับน้องๆสวัสดีตอนปีใหม่ด้วยครับ พี่จะมาอวยพรปีใหม่นะครับน้องๆ พูดง่ายๆว่ากูนั้นกำลังจะนอนครับ กูเลยต้องรีบทำ โอเค ถ้าเกิดน้องๆรู้สึกว่าตัวเองเหงาและรู้สึกว่าตัวเองไม่มีแฟน น้องๆยังมีเพื่อนข้างนะครับ เพื่อนน้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของน้อง และจำไว้นะครับทุกคน หาเพื่อนที่ดี ให้เจอ สันปีใหม่ครับขอให้วันที่ดี
ก็น่าจะเป็นคำอวยพรจากมะพร้าวนะครับความจริงผมอยากให้เพื่อนๆของผมมาพากย์นะแต่ว่ามะพร้าวมาคนเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ผมจะบอกแทนทุกคนละกันนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีปีนี้นะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีนะ ก็ นะครับขอให้มีความสุขกับปีใหม่ครับ ปี 2026 มาแล้วครับ อะไรที่ค้างคาใน 2025 เนี่ย ก็ปล่อยมันผ่านไปแล้วกันเรื่องไม่ดี หรือจะเรื่องดีเราก็เก็บไว้เนาะโอเคครับขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ครับ มาดูว่าปีนี้ช่องของเราจะพัฒนาไปแค่ไหนครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ